ไม่ห่วงหรอกครับเพราะเข้าใจมันเป็นงาน
เขาชมไหมคะว่าหล่อดีอะไรอย่างงี้เออ
เขาปลื้มไหมเอ่ยแบบว่าเออ
ไม่ไม่รู้เราก็ไม่กล้าถามเขาเยอะแต่เขาก็แต่เขาก็เขาคือเรารู้ว่าเขาคงกังวลเรื่องผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เออ
อืม
อืม
คือทางฝั่งบ้านผมก็ค่อนข้างเป็นครอบครัวใหญ่เขาก็จะแบบว่ากังวลว่าจะโดนดุหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ก็ไม่มีอะไรก็แค่เรื่องของแบบ
อือหือ อืม
การทำงาน
ความเหมาะสมอะไรอย่างงี้นิดนึงเพราะเราก็โตแล้วไม่ใช่เด็กๆที่จะแบบโอ้ถ่ายแบบอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อือหือ อืม
แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ติดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่คุณแม่ก็แบบว่าตอนแรกก็เห็นแล้วก็แบบอู้ทำไมมันดูแรงจังลูกอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ก็ไม่ได้ถึงขั้นคุณแม่โกรธนะคุณแม่ก็แค่แบบว่า
อืม
ตกใจ
ตก
ติงติงนิดหน่อย
ไม่ได้ตกใจแต่แบบเชิงอู้แบบอะไรอย่างเงี้ยก็ก็บอกว่าคุณแม่มันไม่ได้มันไม่ได้แบบอะไรครับมันก็ดูมันไม่โป๊นะมันเป็นแค่โพสอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เข้าใจว่าในเชิงการตลาด
อืมโอเค
ค่ะ
หนังสือเขาก็ต้องการที่จะที่จะทำให้ให้มันออกมาแบบ ตรง target ตรงผู้ตรงใจผู้อ่านอะไรเงี้ยครับ
นิดหนึ่งค่ะเพิ่งเปิดตัวไปเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ดีดีมากเลยก็เอ่อ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ <laughs> ที่ที่ที่รู้จักกันช่วยสนับสนุนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เริ่มขายวันแรกวันที่
อือหือ
ยี่สิบ ตุลาที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันเกิดผมเองผมถือฤกษ์ฤกษ์คุณแม่ให้เนี่ยแหละครับดีที่สุด
อือหือ
อืมก็เป็นเป็นฤกษ์วันเกิดเราแล้วก็กระแสตอบรับดีมากหลายๆคนที่แบบผู้ชายสมัยนี้ผมว่า
อืม
ก็มีไลฟ์สไตล์ที่หนักอ่ะ
เอาไป
คือดูบอล เล่นกีฬา ผมเองขี่มอเตอร์ไซค์ขี่บิ๊กไบค์อะไรเงี้ยครับก็คือก็ผมก็อยากใช้ชีวิตอย่างเงี้ยลุยๆแต่ว่าผมยังอยากดูดูดีอยู่
เอากล้องที่ออฟฟิศก็ไปลงละ
ดูแลตัวเอง
แล้วด้วยหน้าที่การงานเราก็ต้องดูดีอยู่อะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ก็เลยมันก็เลยคิดว่าอยากจะทำตัวนี้ขึ้นมาเป็นตัวช่วยสำหรับผู้ชายที่มีชีวิตไลฟ์สไตล์ที่ลุยๆหนัก
อืม
อืม ๆ
ๆแต่ก็ไม่แคร์ผมจะใช้ชีวิตอย่างเงี้ยแต่ผมก็อยากดูดีก็แค่นั้น
เออยอดสั่งจองเป็นไงบ้างคะตอนนี้?
อืม
ดีมากครับดีมากเลยก็
เออ
ก็หายเหนื่อยอ่ะอืมดีมาก
อื ม
มีแววเถ้าแก่เนี้ยสิอย่างเงี้ย
เอ่อยังไม่ยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับก็เราก็เพิ่งเริ่มทำธุรกิจแล้วก็หาขอคำปรึกษาจากแบบพี่ๆหลายๆคนที่เขาอยู่ในวงการแล้วก็
ค่ะ
เอ่อผู้ใหญ่หลายๆท่านรวมถึงคุณแม่ด้วยที่เป็นที่ปรึกษาคนแรก
อืม
ที่ตั้งแต่เริ่มความคิดที่จะอยากทำตัวนี้ขึ้นมา ก็ก็คุณมีคุณแม่เป็นผู้ช่วยเป็นเป็นไม่ใช่ผู้ช่วยสิเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
ที่ปรึกษา
อืมวางแผนจะบุกตลาดไปขนาดขั้นไหนแล้วคะตอนนี้
<laughs> ครับ เอ่อขอดูสามเดือนแรกก่อนนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วผมผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ยแมนไฮเนี่ยมันเหมาะกับเอ่อเหมาะกับผู้ชายที่อยู่ในประเทศที่มีอากาศร้อนชื้นเพราะฉะนั้นในในแถบเนี้ยทั้งเอเชียคือเอเชียมันก็มีทั้งเอเชียประเภทแบบประเทศที่หนาวๆก็มีญี่ปุ่นหรือว่าฮ่องกงหรือเกาหลีอะไรเงี้ยแต่ว่าของเราจะเหมาะกับพวกเนี่ยในโซนเนี้ยมาเลพม่าแบบในในในแถวๆเนี้ยครับสิงคโปร์อะไรเงี้ยครับอืม
เอเชีย สิงคโปร์
แสดงว่ามี plan ที่จะส่งออกนอกด้วยอะไรด้วย
ก็ก็มีครับแล้วเราเองก็มี connection กับบริษัทของเพื่อนคุณแม่ด้วยทางที่มาเลอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ไปเปิดในในฟิลิปปินส์ในฮ่องกงในญี่ปุ่นใน
อือ ๆ
ในในมาเลอะไรเงี้ยสิงคโปร์แล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าถ้าในตลาดในกรุงในในเมืองไทยมันโอเคแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราแล้วเรามีเงินทุนมากพอที่จะขยับขยายได้เราก็จะจะจะใช้อีกช่องทางก็คือขยายออกไป
อืม